เป็นกลุ่ม แล้วมีความสามัคคีนั่นคือการแบบนี้เราต้องการอย่างนั้น ไม่ใช่ไม่สนใจ โอเค โอเค อันนี้ไม่ใช่บันเทิง ขอวงสี่วง อ่า อ่า ดูเร็วอ่ะ ประจำคณะแล้ว อ่ะ เข้าที่เดิม เข้าที่เดิม เข้าวง เร็วมากเลยนะ เร็วมากเลยนะ อ่ะ กลับที่เดิม เอาละ
เดี๋ยวจม อันตราย
ต่อไป พระนาง นาง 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 พระ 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 นาง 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 พระ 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 นาง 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 พระ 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 นาง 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 พระ เดี๋ยวผมผมเป็นพระ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า อ่า ต่อไป ผมจะขอไม่ใช้เวลาเปลือง ถ้านางผมจะไม่ซ้อมให้ ถ้านางทุกคนได้อยู่แล้ว ผมจะซ้อมให้เฉพาะคนที่เป็นพระ อ่ะ คนที่เป็นนาง หนูจำยืนจำตำแหน่งไว้นะ ยืนจำตำแหน่งไว้นะ คนที่เป็นนางหลบไปข้างหลังก่อน เดี๋ยวจะได้ไม่บังเพื่อน คนที่เป็นนางหลบไปข้างหลังก่อน เหลือแต่พระ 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 พระพุทธ อันนี้พะโล้ อ่ะพระตาม มันจะแค่แค่ท่าเดียวคือ เปลี่ยนจากท่วงทีหนีไล่ตรงนี้อ่ะมาซ้อมตรงนี้หน่อย ตัวพระดูดีๆนะ ไปเปลี่ยนจับ ท่วงทีนี้ไล่เหยียดไปได้จังหวะกันเอาซ้อนคอนสายหันถนนนะ ก้าวเท้าซ้ายออกไป กลางมือ เก็บมือข้างหนึ่งก่อนกลาง พอกั้นถึงจะแทงกั้น แล้วตอนนี้ลำสายหน้าตรงอ่ะซ้อนคอนสาย ลายออกมา ไปพบเทวะ มือขวาเข้ากลางกั้นก้าวขวาเอียงขวา เราจะเข้าออกก่อนนะ ตัวนางเขาจะเข้าข้างในก่อนนะ เอาพอสนิท ไม่ผิด ทีและ หมดเอียงไหน เอียงนั้น หมดตรงไหนเอียงนั้นจีผูกพันหมด ผูกพันสุขเกษม แล้วก็ท่าเดียวกันปื้มเปรม โอ้หัวไวมาก ตัวนางขึ้นมาเลยลำพร้อมกัน ตัวนางพร้อมกันเลยพระด้วย พระด้วย นางลำนางพระลำพระขอดู หนึ่งเปลี่ยนสับนะหนึ่งสองสามเปลี่ยนสับ ท่วงทีนี้ไล่ เวียนไปได้จังหวะกันอับซ้อนพรสายที่กลายออกมาระว่างไปฟูงเทวาทำท่ากลางกันอับซ้อนพรสายที่กายออกมา ฟูงเทวาเอ๊บ พอสนิท ตัวพระเออไม่ผิด เออป้าแมวเอียงไหนป้าแมวเอียงไหนดูหลานดูหลาน พานอาหมุนผูกพันผูกพันสุกเกษมก้าวปื้มเปมอำไพปื้มเปมปีดาโอเคผ่าน ฮะ ก็ทำไมอ่ะเราเป็นนางไง เราเป็นนางก็กางกั้นเลย เอาเอาลืมไปว่าหมวด เดี๋ยวลำตามไปลำตามไป หมวดไม่ต้องไปจำหรือไม่ก็หมวดสลับสลับ เออเออสลับพระ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ อ่าผมจะให้ขึ้น หนูจำเอ้ยจำจำตำแหน่งการยืนตรงนี้ไว้นะเรายืนตรงไหนนะ แถวอ่าตัวพระยกมือ ตัวพระยกมือตัวพระยกมือ ตัวพระ ตัวพระ อันนี้ถอยหลังตัวพระเดินตามมาเดินตามมาลงลงมาลงมาลงมา แล้วเรียงลำดับเลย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  ใช่ตั้งสามแถวตั้งสามแถวลำดับใครเข้าใครออกก่อนนี้ออกก่อน ออกก่อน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  ตัวนางออกนู้นตัวนางออกนู้นไปไปไป อันนี้ออกก่อน เวลาวิ่งออกไป
หัวไปทางนี้ใช่ไหม เอาไปที่
เออ อันนู้นตัวพระใช่ไหม ตัวนางเวลาออกไปเนี่ยตัวนางให้ตัวพระเขาตัวพระเขาอยู่ฝั่งไหน อยู่แล้วโอเค อ่ะสอดสร้อยออกมา สอดสร้อยออกมา
ถ่ายอยู่นะจ๊ะ
สอดสร้อยแทงอยู่ในฝั่งนี้อยู่ในเหมือนกัน เราสมมติซ้อมกันนะเอาวิ่งไป สวนแถวดูดูรูดีนะสวนแถวไป พระจะเข้าตำแหน่งของตัวเองหันหน้าตรงหันหน้าตรงตอนนี้พอหันหน้าตรงมือจะไม่เหมือนกันถูกไหม มือคนที่ไม่เปลี่ยนก็คือตัวพระจะไม่เปลี่ยน ตัวพระจะอยู่อย่างนี้ไว้ตลอดหมายความว่าคุณออกมาคุณก็ถอยเท้าลอยแบบนี้เลยแต่คนที่เปลี่ยนคือเฉพาะเฮ้ยเขาพูดผิดอ่ะงงเลยตอนนี้ มือไหน อันเนี้ยของนางไม่เปลี่ยนแต่พระเปลี่ยน อ่ะพอพระขึ้นมาเสร็จใช่ไหมพระก็เตกเตกเต แล้วถึงจะขึ้นเด้งเตงดีเด้งตีเด้งตีเตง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 อ่าออกไปใหม่อ่ะออกไปใหม่
พระเปลี่ยน
นะถูกแล้วเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนพร้อมกันนะทั้งทั้งนางทั้งหมดนะใครที่เป็นนางนะ ตัวที่พระไม่เปลี่ยนนะขอเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงหน่อย อ่ะพระเปลี่ยนอ่ะผมก็สับสน
เอ๊ะฉันว่าเธอไปฝั่งโน้นเธอเพราะหน่วยก้านเธอ เธอไม่ใช่ผู้หญิง
เดี๋ยวตัวตัวพระเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวตอนเวลาจะเปลี่ยนดูสัญญาณจากหู จะได้เหมือนกัน
เออ อันนั้นเขาคืออยู่
อ่ะเปิดเพลงเลย ออก พระเปลี่ยน พระเปลี่ยน พร้อมกันไป
เหล่าข้าพระบาท ขอวโรกาสเทวริน อดิศร ขอพรกราดรับ ได้ถวายพรบำเรอปิ่นอมรปตารกาลา
ผู้ส่งพระคุณไป ส่งหลังบัวบาน
ผู้ทรง พระคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากันนิด
ยิ่งบุญบารมี เพื่อเทวา
แขนตึงไว้อย่างงอ
สุขสมรุ่ง
แขนไม่ตึงงองอได้ไง งอเดี๋ยวไม่เอาตึงคือตึง
พลังเทพพระสิมา วิมานสำราญฤทัย
เอาวง
สุรศักดิ์ประสิทธิ์ สุรฤทธิ์กำจายทรงสรานประกายทรงสบายพระทัย
สติหลุดไงมันก็ได้ทำให้ท่ามั่วซั่วไปหมด สำราญหรือไทย เนี่ยไม่จำตรงนี้ล่ะ สำราญหรือไทยก็วิ่งเข้าวงไปอย่างเงี้ยเชื่อมไปดิเชื่อมไปเนี่ยนั้นเมื่อกี้ลืมไง สำราญหรือไทยไปไหนล่ะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหน ใช้ท่านี้วิ่งเข้าวง ใช้ท่านี้อีท่าเชื่อมเนี่ยวิ่งเข้าวงพอไปถึงวงเสร็จปุ๊บเราก็หูฟังว่าสุราซาจบที่ปะสิก็คือไปเฉิดฉินเพราะฉะนั้นเวลาไปให้ไปท่าเชื่อมตามดูใหม่ สำราญหรือไทย เนี่ยนะ วิ่งไปแล้วก็ปุ๊บสุราซา ประสิทธิ์มันก็จะไม่หลุดอ่าขออีกทีนะขออีกทีนะขออีกที ขออีกทีนึง ไม่ขอเข้าวงอีกทีนึงขอเข้าวง ขอเข้าวงอีกทีนึงสามลานคือไทยเชื่อมวิ่งสุลาซา ปาติดอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอียงไหน ใช่มันต้องเอียงนอกหมดทุกคนต้องเอียงทางเดียวกันหมดไปวิ่ง จีบมือนอกสุลาลี กำจายตรงตาลานอากายตรงตาลายยังอยู่ในวงอยู่นะอากายอยู่ในวงนะพอครั้งที่สี่ถึงจะหันหน้าออกไปนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยกลับที่เดิมหน้าตรงนอนถูกต้อง อ่ะประมาณนี้อ่ะขออีกวงหนึ่งดีกว่ากวัดเก้า ขอซ้อมท่าอันนี้เลยอีกทีหนึ่ง นะจนมาลายนะลองบาทจนมาลายแล้วก็เหมือนเดิมเราก็เชื่อมท่าแบบนี้เลย มันเอียงเดียวกับเฉิดฉิดเลยนะแต่เปลี่ยนจีบกวัดเก้าแค่นั้นเองอ่ะวิ่งเข้าวงไปสู่ลาซา ปราตีกวัดเก้าทำไงกวัดเก้าทำไงอันนี้มันเฉิดชิงไงกวัดเก้าเฮ้ย แอบดูป้าหนูป้าหนูป้าหนูก็แอบดู ป้าพยายามหันข้างอ่านี่เขาจะได้ป้าก็ได้เนี่ยดูคนข้างหน้าคือ อันนี้เขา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 ถูกเราก็รำให้ถูกถ้าเรารำแล้วผิดปุ๊บข้างหลังอ่ะเขาจะงง นะอันนี้ก็ดูนี่ อันนี้ก็แอบดูนี่ได้ว่ายังไงอ่ะขอใหม่ทีนึงขอเชื่อใหม่ขอนะลองบาทจนมาลาย ลองบาทจน มาลายเตรียมเชื่อมกวัดเก้าเตรียมกวัดเก้าเลยนะเดี๋ยวเตรียมเตรียมเอามือกวัดเก้าขึ้นมา เอามือกวัดเก้าขึ้นมาเตรียมวิ่งวิ่งเข้าวงนะไปวิ่งสุลาซา ปราสิตอ่าถูกต้องอ่าถูกต้องไวต้องไวนะ อืมเท่ เท่แต่ขืนด้วยนะ ป้าเออแม่ดูดูจีบเขาจีบเออ ไป สุลาลี กำจายเอียงไหนครับป้าปาขาเอียงนี้ค่ะนะต้องเอียงตวัดก้าวก็ต้องเอียงข้างวง ไปครั้งที่สามตรงสาลา พากายตรงตาบายขาขายนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ต่อไปครั้งสุดท้ายเข้าที่เดิมไปนี่หน่อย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 เปลี่ยนมือด้วยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อยโอเค อุ้ยแต่ละท่า อ่ะเข้าเพลงตั้งแต่แรก นี่ชุดนี้เอาดีๆนะถ้าทำ